สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับว่ารักกับคนที่เกิดวันไหนเนี่ยนะในเจ็ดวันเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับคนที่เกิดวันจันทร์รักกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับอ่ะ เขาบอกงี้นะว่าความอ่อนโยนเนี่ยนะ มาพบกับความเข้มแข็งนะก็กลับกลายเนี่ยเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความกลมกลืนนะครับนะบนพื้นฐานของความเข้าอกเข้าใจนะจากหัวใจที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะแต่ละคนเนี่ยนะครับนะทั้งคู่เนี่ยจะได้พบกับความสุข และก็ความโรแมนติกในเรื่องความรักนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยรักกับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยกันเนี่ยนะครับเขาบอกงี้นะว่าคู่รักเนี่ย ที่มีความเหมือนนะมีทั้งความอ่อนโยนด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับนะผู้คนเนี่ยต่างก็ชื่นนะชื่นชมยินดีในความกลมกลืนของคุณทั้งคู่นะครับแต่คู่ที่ดูนะเหมือนกันจนมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะกลับกลายเนี่ยเป็นความรักที่พร้อมจะจบได้ทุกเวลาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนเอ่อ มันเหมือนมีอะไรอะมีภาพลวงตาที่สวยงามนะนะครับที่คนอื่นเห็นนะครับแหมเพราะว่าซอฟกับซอฟมาเจอกันก็ดูแล้วมันดูเหมือนดีนะประมาณนั้นนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยรักกับคนที่เกิดวันอังคารนะครับนะเขาบอกไงว่าคนสองคนเนี่ยเป็นคู่รักที่มีความแตกต่างกันทั้งภายนอกและภายใน แต่ก็จะกลายเป็นคู่รักที่ชื่นมื่นรื่นรมได้อีกคู่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นคู่รักที่ อีกคนเนี่ยนะมีความอบอุ่นแล้วก็เป็นที่พึ่งทั้งกายและใจนะแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่นะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวที่ขัดแย้งกันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคู่นี้เนี่ยต้อง พึงที่จะต้องใช้เหตุและผลเข้าหาซึ่งกันและกันให้มากนะครับอ้าวไปกันต่อนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะรักกับคนที่เกิดวันพุธนะจะเป็นวันพุธกลางวันพุธกลางคืนเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับคู่รักคู่นี้เนี่ยนะเป็นคู่รักเป็นเพื่อนแท้ทั้งคู่เนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันทั้งความรู้สึกและบุคลิกภาพ สำหรับคู่นี้เนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดและเป็นคู่รักคู่ใคร่เนี่ยนะ ที่ดีนะครับแล้วก็มีความรักเนี่ยคู่นี้นะมีความรักที่อ่อนหวานและก็งดงามนะครับเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยสติปัญญานะเกิดความพอเหมาะพอดีนะครับนะเขาเรียกว่าพอสมควรเลยเนี่ยสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับคู่รักเนี่ยจันทร์และพุธเนี่ยนะครับสามารถครองรักกันได้อย่างสุขสบายนะถ้า ตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นอาจจะมีฐานะที่ร่ำรวยเลยทีเดียวนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยรักกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเขาบอกว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยนะเป็นคู่รักที่มีความสวยงามและมากด้วยความสามารถนะครับนะจะอยู่คู่กันนะอยู่ครองคู่กันเนี่ยนะก็ช่วยกันที่จะส่งเสริมนะครับแล้วก็ทำให้พบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับสามารถครองคู่กันได้อย่างดีนะครับนะแล้วก็ครองคู่กันอย่างมีสตินะครับเป็นคู่ที่ไม่วู่วามนะครับจึงทำให้ชีวิตพบกับความสุขความเจริญนะแต่บางทีเนี่ยก็มีการขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดกันอยู่บ้างนะครับก็ต้องพึงระวังนะครับนะเพราะว่า บางทีเนี่ยบางฝ่ายเนี่ยนะครับต้องการที่จะเอาชนะนะครับทางแก้คือนะลองหันมาคุยกันนะด้วยเหตุและผลบ้างก็จะดีนะครับ สำหรับคู่รักนะคนที่เกิดวันจันทร์รักกับคนที่เกิดวันศุกร์นะเป็นคู่รักที่ดูแล้วเนี่ยเกื้อกูลอ่อนหวานนะครับแล้วก็อ่อนโยนให้กันทั้งคู่นะครับคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับแต่ก็หวั่นไหวนะต่อสิ่งเร้าที่อยู่รอบกายนะได้ง่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับหากจะเพิ่มพลังความรักให้กันอย่างจริงจังเนี่ยนะหรือจริงใจเนี่ยต้องเพิ่มความมั่นคงนะครับความซื่อตรงในความรักให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองไปตกลงกันดูนะครับ นะวันสุดท้ายนะครับคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับความแข็งแรงกับความนุ่มนวลที่น่าจะเข้ากันได้ดีผสมผสานกันอย่างลงตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับความรักเนี่ยของคู่นี้เนี่ยเป็นความรักที่เปราะบางนะครับอ่อนแอนะมีโอกาสที่จะแยกทางกันค่อนข้างมากทั้งทั้งที่ยังรักกันนะอะไรกันอย่างสุดซึ้งนะครับก็ถ้าคิดว่าอยากจะไปกันให้ยืดไปกันให้ยาวนะครับต้องนะอารีอารอบกันให้มากๆนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยรักกับคนทั้งเจ็ดวันนะครับก็ขอบคุณมากที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ